ไอ้เย่
นั่นนั่นบ่ได้บ่ได้มานั่นนั่น
ไอ้เย่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋าหกโมงแล้วหกโมงครึ่งแล้ว หลังจากที่หายไปสามวัน
สวัสดีหน่อยลูก
กลับมาก็รีบมาหาหลานเลยฮะมาวังมืดๆเลยพี่น้อง
นี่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 
อุ้ย
บ่สบาย
บ่สบายเป็นยังเหรอไปฉีดยามาบ่
ยังเมื่อบุญนี่แหละ
เป็นอีหยัง ยิ้ม
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรจ๊ะ
สวัสดีน้อง
ฮะ เป็นอะไรบ่สบายบ่
นอนเลยหายหลายเรื่องหายเลยบอกมึงนอน
บ่ บ่สบาย ลืมข่อยแล้วบ่ ฮะ
บ่อยากให้แม่ใหญ่ไปบ่
ลืมข่อยแล้ว
บ่พ่อใหญ่
บ่ บ่เห็นกันสามมือ <laughs> คือบ่ยิ้ม
นั่น นั่น
อุ้ย
เยี่ยมเยี่ยมก็ยิ้ม
คือบ่ยิ้ม
ยิ้มลูกยิ้ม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 
ว่า เป็นอีหยังอีแอบดีใจใช่ไหม
ติดน้ำไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็บ่สบายแน่ มันหมดเป็นหวัดนะ
ผู้ดีแล้วยายบุญเอ้ยยายรวยสิบ่ได้ไปเต้นหน้าฮ้านมื้ออื่น พรุ่งนี้มีงานบุญพี่น้องอยู่บ้านบ่มีอยู่บ่เป็นบ้านหลังบ้านบ้านบ้านใหญ่เด้อพี่น้องมันสิมีบ้านน้อยที่ติดหน้าล่ะ
ไปแล้วเนาะลูกไปแล้ว อืมซ้ำบ้านเดียวกันนี่แล้ว
เออมันเป็นบ้านเดียวกันแหละแต่ว่าเขาเจ้าสิมีงานบุญบั้งไฟ สองมื้อสองคืนพุ่น แต่ว่าเขาลงขายของแล้วล่ะ
อืม
เนาะพรุ่งนี้ก็มีหมอลำ วันที่ยี่สิบสี่พรุ่งนี้มีหมอลำวันที่ยี่สิบห้าสิเป็นอ่าเขาเจ้าจัด
วงดนตรี
จูดบั้งไฟแสนแล้วก็มีวงดนตรีเนาะ ยายรวยสิบ่ได้ไปเต้นลำแล้วบ่ได้ไปเต้นหน้าฮ้านแล้ว
อยากให้พ่อให้แม่ไปได้ขนาดนี้นะ
บ้าอืม จื้อใครได้เยอะ บ่สบายพี่น้องหลานก็บ่สบาย บ่ ค่อยไปสามมื้อบ่สบายบ่ได้กินฮอดข่อยติหึ จื้อลืมกันแล้ว
กันยังบ่เช้ายังบ่ได้ไปสีดดอกมือบุญเลย
ลืมกันแล้ว
มือบุญแล้วมือสีด
สิไปฉีดยาก็เลื่อนไปก็ได้
มือมือนี่มือนี่นะ
เลื่อน เดี๋ยวไปฉีด มันเป็นไข้อยู่แล้วไปฉีดยาให้กันนะเพอสิครบรอบอ่าฉีดยาวัคซีนเนาะเดือนละเทื่อเดือนละสองเข็ม
เออ
อันนี้บ่บ่สบายเพราะว่าจะไปฉีดยามื้อฮือวันที่ยี่สิบห้า ไปฉีดยาวัคซีนอีกสองเข็มสิบ่ไข้แตกอีกติ
เออ
ฮะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ่ได้ฉีดยาบ่อนไข้ฮะ
เอ้ ยบ่
อืมเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่
นั่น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 
เฮ้ย ตามีก็ไปเที่ยวป่า
แน่เรามีไปเที่ยวป่า
ไปสามมือบ่เห็นบ่บ่ได้บอกร้านหน่อยเลยพี่น้องจ้าพอดีไปแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเลยเนาะ
เบิ่งแต่ในคลิปแล้วเนาะอีนาง
บ่ได้อ่า
แน่เรามีไปเที่ยวแล้วป้าแล้ว
บ่ได้บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปดอกพอดีปุ๊บปั๊บแล้วก็ตื่นมาคือไปเลยพูนไปอันไปก็บ่ได้หยังมาฝากบ่ได้อิหยังติดไม้ติดมือมาเพอไปพุ่นมันบ่มีของฝากของต้อนบ่มีแนวซื้อดอก มันเป็นสถานที่กันดารเนาะเป็นทั้งเอ่อสิว่าภาคเหนือก็บ่แม่นทางพุ่นล่ะ
อยู่ไส
แขวงคำม่วนเลยท่าแขกเลย
เออ
แขวงคำม่วนแบบบ้านเขาเจ้าน่ะกันดารเนาะบ่ได้มีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นบ่ได้มีห้องน้ำก็บ่ได้มีน้ำ
คุณน่ะ ตายแหละ
อาบน้ำใช้ก็บ่มีท่านเข้าไปอาบอยู่ในบ้านพักพุ่นไปเช่าห้องอยู่
โอ้ย
อากาศร้อนๆเพิ่นสิไปอยู่แบบนั้นเนาะบ่ไปนี้ปลาชามมือไปไปมื้ออื่นยายรวยจะไปเต้นหน้าฮ้านได้นี่นะยายรวยก็บ่สบาย
เป็นวัดที่ชื่อนี่นะมันติดน้ำไม่ใหญ่ติดสองมื้อสามมื้อแล้ว
อากาศมันร้อนฝนบ่ได้ตกบ่ทางนี้ เมื่อคืนนี่ตกทางอันบ้านหยังมันนาเซ็งทางหยังจน
โอ้ตกก็บ่ตก
อยู่พุ่นอยู่ทางเหนือก็ตกอยู่ก็บ่แห้งดอก
ฮ้อนอีนางก็ฮ้อนเนาะลูกเนาะ
นะเป็นไข้บ่เบิ่งฮะโอ้ยเป็นไข้
ไข่ยังบ่ได้นะพ่อหูหมู
บ่
แม่ผ้าน้อยไว้ใช่
เป็นไข้ยังบ่เช้า
ฮะ
ผ้าน้อย
นี่ในในเตียงงอเงินนี่มาเอาในเตียง
อากาศร้อนนะ มา มาหาตาเร็วๆมาหาตาเร็วๆ
โอ้ย
คิดถึงกันไหมไม่เห็นกันสามวัน
เอาลูก
ร้านก็โตฮอดนี่พี่น้องเป็นไข่เป็นไข่จักมือเลยเนี่ย
โอ้มึงแหละ
บ้าเป็นไข่บ้าหึแต่เก้าคือว่าน้ำข่อยมันนี่คือมิจลีบ้า
มันเงียบ
บ้า
เพราะว่า
อารมณ์บ่ค่อยดีพี่น้องเป็นไข้อารมณ์ไม่ดีก็เลยไม่คุยกับใคร
นอนเลยหายเลยเลยอะไรเลย
ให้อันนอนก็ให้บ่มื้อนี้นอนจะเทื่ออะไรนี่
เถื่อที่ชองก็ได้น้อยเดียวนะสิเช็ดเอา
บ่บ่ได้อาบน้ำบ่นี่ ไม่ได้อาบน้ำนะวันนี้
เช็ดเอา
ตัวร้อนจะเช็ดเอา
อาบตอนเช้าก็อาบแล้วตอนเที่ยงก็อาบแล้ว
บ่ เป็นหวัดทั้งหลานทั้งอันคุณยาย
จะไปทางไหนป่าพี่หมูไม่ใหญ่กะ
คุณยายสิไปเต้นหน้าฮ้านอยู่ว่ามื้ออื่นนี่
ไปที่เก่า
พูดแล้วบอกว่าสิเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้แล้วก็ไปพี่น้องเจอกันพรุ่งนี้ตอนอ่าพูดแหละเนาะ
เป็น ไปคือเก่า
ยายรวยสิเต้นหน้าฮ้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
ไปคือเก่านะลูกเนาะ
เนาะ
ไปคือเก่า
ยายรวยยายรุนลุงเลินเออถ้าลุงเลินเนี่ยใกล้แล้วก็ไปอยู่ถ้าว่าไก่เนี่ยบ่ได้ไปเนาะยายรวยก็แล้วก็ยากหลาน
ไปคือเก่า ไปคือเก่า ไปคือเก่า
ถ้าว่าอยู่แถวหมู่บ้านติดกันใกล้ๆแล้วไปอยู่
ไปคือเก่าเด็กมันยากก็นอนกับบริไปแล้วมันนี่นะ
ไปเยี่ยงใส่
ไอ้เธองานไม่เถากับนะ
เมื่อคืนยายรุ่นรอเยี่ยงแถวข้างเที่ยงเราได้บักหลายหนึ่ง
หลายเหือนแล้วจ้ะ
หลายบ่คอยก็ว่าสิไปไปชวนเราบอกว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวสิมาสู่ไปยังเมกินูนเด้อว่าเรายังกินข้าวเราว่าจัก
แถวโคกเขาไปเยืองหลายแต่
เราบ่ได้มี พี่น้องฝนตกมื้อนั้นหลังจากที่ฝนตกแมงกินูนออกหลายเมื่อคืนนี้เขาเจ้าไปไต่แมงกินูนขายเนาะ
ยายรุ่นบ่ได้ออกโคก
เออถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เขาไปเยืองแถวอันต้นเชือกต้นนั้นมีแต่ตัวฉันในมือมือนี่คือนุ่นมนน่ะดินุ่นแดงน่ะมี
ยายรุ่นแล้วยังขางเทียงแล้วนั่นกกติ๋วกกยังไกลๆแล้วยังได้ปักลายเมื่อคืนเนี่ยอยู่บ้านคุณยายมีอยู่กกมะขามนะ
มีมีอยู่มันก็
สิไปเยี่ยงแซวมื้อแลง เห็นแต่เขาเจ้าไปเยี่ยงพี่น้องอำมาลาไปเยี่ยงกิโนนเดี๋ยว
ต้น แล้วก็นวลน้อย
วันนี้บ่มีสี่ส่วนเด็กๆไปเยี่ยงอยู่
อยู่ใช่กับมีลาอยู่โคกคนมาหลายคนโนน
มันเริ่มออกเนาะบ่
เงินอีแม่นะมันกันเริ่ม
อืม แต่เก้าในเฮือนคุณยายนี่ใบมะขามใบมะขามปง
มีช่องอ่า มันตัวน้อย ตัวป่งตัวป่งลายผัดบ่บ่เป็น
ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่นี่
บ่มีไหมว่าตัวป่งน้อยผัดลาย
จึ้ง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 
พูดเงินลุงพง
จึ้ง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 บ่ได้หยังมาต้อนฝากร้านจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีหยังซื้อบ่แม่นบ่มีเงินบ่มีหยังซื้อ เนาะมันบ่คือไปเที่ยวพวกเวียงจันทน์วังเวียงพุ่นเขาเจ้าสิมีของฝาก เนาะอันนี้บ่ได้มีอิหยังซื้อ มันเป็นสถานที่การดานส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวอ่ะ
เออ เออ
ภูเขา
อีนางไปบ่ขี้
น้ำตกถ้ำไปจั่งซั้น
จะได้เด้อมาแต่ว่านนี่หน่อย เข้าไปเด้อเด้อเล็กหน่อย
ไปบ่
คนขายของเอามาหลายแล้ว
โอ้ยขายเต็มอยู่มื้อนี้ข้อยขี่รถผ่านมา
อ๋อ
บ่มีหยังก็มาฮอดวังค่ำนี่พี่น้องแว่หั้นแว่นี่แว่หลายที่
เออ โอ้ย
มาฮอดก็เลยมาหาหลาน
เอ้ย หัวว่าวเลยได้บัดนี้ว่าวเลยได้บัดนี้
อ่ะเว้าเว้าเว้าพุ่นเร็วๆมาใกล้ดูมาดูกัน
กินฮอดบ่เท่ามีบ่ลูกกินฮอดบ่เท่ามีบ่ลูกบ่
โอ้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อยเออ
ย โอ้ ย โอ้
เออ
เว้าด้วยไผ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่ะสวัสดีป้าลุงเร็วๆเออ
เออ เออ
โอ้
มักให้เขาหยอก
เว้าว่าหยัง ฮู้เรื่องบ่
อ่ะยิ้มน้อยยิ้มน้อยบอกเลยว่าเมย
เว้าอีหยัง อ่ะยิ้ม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 
พูดลูกพูดเร็ว
นี่นี่ นี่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 
พี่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 
นี่นี่นี่ ยิ้ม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 อ๋อ อ๋อ บ่ กินฮอดข่อยบ่ เออ บ่เห็นข่อยสามมื้อ เออ ปกติมาหาซุมื้อ บ่เห็นสามมื้อบ่มิดจีรี ไปปาหลานน้อย
พี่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 พูดเรียกไปพูดลูกพี่พี่พี่
นี่นั่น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 อ๋อ อ๋อ อ่ะ นี่นี่อ่ะ จับมันนี่ หลานน้อยก็บ่ได้อาบน้ำดอกบ่สบาย
เสร็จเอาลูกเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดให้กิน
ซีดนะเด้เอามาแตนา
เห็นข้าวคั่วก็ถึงเอ้าอย่าไปใส่ไปไม่ใช่รวยมาบืนลงนะพี่น้อง บืนเล่นๆนี่นะ
มา อยากมานำมาใหญ่บ่ลูกโอ้ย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 อะตึงตึงอะตึงตึงเอ้ยอะตึงตึงเอ้ยอะตึงตึงเอ้ยบ่บ่ไปหาเอื้อยไปเอื้อยเมยเอ้ยเอื้อยเมยค่ะ
บืนลง ฝืนสิย่างแล้ว คานแล้วบ่
จะบ่ไปย่างแม่กันบ่เอาบ่สิลูก
บ่ คานแล้วบ่บ่เห็นกันสามมื้อนี่นั่นเออ คานละบ่คิดฮอดข่อยบ่อืมบ่สบายไปสิไปฉีดวัคซีนอีกบัดทีนี้อ้าวมื้อฮื้อไปฉีดวัคซีนสุเจ้าจะไปยังไม่ขนุนบ่สักมื้อนี้ไปอยู่
ไปที่จะไปบ่เนี่ยแต่อีนางบ่อยู่เมื่อคืนก็ให้นะคันแม่มาแม่มาแล้วก็นำแม่มามาแล้วก็เว้าแม่อ่อนๆแล้วก็ลาบโอ้มันบ่อยากให้แม่ไป
มื้อนี้นอนสองเทื่อพี่น้องยามมื้อแลงยังบ่ทันได้นอนแม่นบ่
เทื่อที่สองก็ยิบเดียวแล้วนะโอ้มักมักหยอกก็
อิหยัง
ไปเห็นก็มักหยอก
หึ อิหยังคิดฮอดข้อยบ่อืมคิดฮอดข้อยบ่
โดยจะดูกินฮอดกินฮอดตรงนี้
ไม่ได้เจอกันสามวันมื้ออื่นยายรวยก็ไปเต้นหน้าฮ้านแล้ว
ตึงตึง
อืม
ตึงตึง
ผู้ใดอยากเอาก็เอาโลดหลานนี่เจอกันที่ที่หน้าห้านหมอลำ
ตึง เปลี่ยนกันหน่อยนะมือแม่ไปเนาะ
จับเอา
นั่งอยู่นั่นไม่ย่างเนาะ
สองมื้อสองวันสองคืน
ขณะจะลงจากหันจากเพลลงอยู่บ้านเฮาเพิ่นมาแล้วนอนเต็มอยู่บ้านมื้ออื่นก็ลงจากหันอยู่พี่เพลอยู่พี่
แต่มื้อนั้นได้ไปพุ่นบ่
มื้อจังไปจากหันอยู่พุ่นตรงนั้นแล้ว
เออก็ห้องมันมื้อบุญนะมื้อจุด
เพิ่นก็บ่อยากอยู่พุ่นมันฮ้อนเนาะ
มื้อจุดบั้งไฟนะมื้อพุ่นเฮ้ยก็มีแต่ไม้พี่แหละเนาะตั้งแต่เกิดมาพี่น้องแต่ยังน้อยจำความได้สำนองธรรมแล้วมีบุญบั้งไฟแล้วก็ห่างหายไปเลยห่างก็สิกลับมาจัดบุญบั้งไฟในบ้านเนี่ยเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าจัดใหญ่อยู่สองมื้อสองคืนบั้งไฟบั้งไฟยังบั้งไฟแสนบ่
ไฟแสนลงไฟล้าน
บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านมีหลายอยู่เนาะ
อืม สามหาง
เขาจัดงานท่องเที่ยวสองวันสองคืน
ไปลอยลง
สองห่างเนาะคนขายเต็มตั้งแต่มื้อสองมื้อล่ะแต่มื้อจริงมื้อจูดมันน่ะมื้อวันที่ยี่สิบห้าแต่มื้อยี่สิบสี่มื้ออื่นเนี่ยก็มีบ่ได้จูดดอกแต่ว่ามีงานเอ่อมีหมอลำเนาะหมอลำจักม่วนบ่ม่วนก็รอเบิ่งพี่น้องจ๋า
ตึงตึงตะตึงตึงปะนะตึงตะตะตะตึงตึง
ม่วนบ่ม่วนยายรวยเราก็เต้นได้
ตะ
เนาะ
ตึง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 ตะ
นอนลงดู
ตึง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 ตะ
นอนลงเร็วๆ
ตึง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 ตะ
เดี๋ยวบ่มีก็สิจักหน่อยก็สิออกไปไปไต่แมงกินูนพี่น้องนัดยายรุ่นไว้อืมแต่ในบ้านนี่ก็มียายรวยว่าเมื่อคืนเขาเจ้าก็เยื้อง
อืม คืนนี้ซองถั่วบักใหญ่
เนาะ อยู่พุ่นน่ะเขาเจ้าเยื้องขายกันหลายหลาย
มันก็นุ่นมนต์หลายแถวนี้เขาบอกยังโคกได้แต่กี่หลายอะโคก
อุ้ยป่าติ้วนะนี่หลายเนี่ยป่าติ้วดอนน้ำคำเนี่ย
เขาต้ม
แมงกินูนแดงน้อยแล้วก็แมงกินูนอันกลางตัวใหญ่แต่แมงกินูนใหญ่น่ะบ่ทันได้ออกเนาะตัวใหญ่อ่ะ
เห็นอยู่เห็นเขาเยื่องก็ได้อยู่หมอกันหลาย
บ่มันออกลายแล้วผู้ใดไปก็ได้เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
ถนนมนนั่นน่ะมันแสบเนาะ โตโตโตอยู่กกเปื่อยกับกก
ตัวใหญ่นะบ่
กกติ้วอยู่กก
ตัวดำๆไม่ใหญ่ทันนี้นะ
สด เออสดก่อนก็ไอ้นั่นมันอยู่ในต้นอย่างก็ต้นเสื้อเขาว่ะ
ต้นเชือกส่วนใหญ่มันอยู่ต้นเชือกกับต้นเปื่อย
ไปแย่เอาเนาะ กระป๋องมันนะ กรอกกรอกเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หาวนอนบ่เดี๋ยวนี้ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ง่วงนอนอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เฮ้ยบ่ได้หิวนมบ่ บ่ บ่ได้หิวนมบ่ นมกะกินทั้งนมแม่แล้วก็นมป่องพี่น้องเวลาแม่ไปอยู่ก็กินนมป่องเออ
หิวนมบ่ลูก
ไปไสก็ได้ เปลี่ยนกันเอาเนาะ บางมื้อก็อยู่ในยายรวยบางมื้อยายรวยก็ไปเต้นหน้าฮ้านหมอลำ อันนี้ฮะ
มันบ่ได้ย่างแล้ว
เอาเร็วๆเร็วๆข่อยมาหา
เดือนสิบใบเลย
มีมีหยังมาฝาก นะ นอนลงบ่มันห่อนนี่นอนลง ยังยังไรเฮ้ยมีแต่อุ้มกับอุ้ม บ้า ครับ นอนอย่าให้อุ้มหลายเออ นอนเด้อ บ้า คานได้แล้ว คานแล้ว
ยังจ้ะ
อะความความปลาดูยายรวยพูนพูนท่านผู้ชมพูน <laughs> บ่ได้ยาก เตรียมสิคานแล้ว เฮ้ย อย่ามาทำหน้าแบบนี้นะ หาวนอนบ่ หึ หาวนอน พูนสิไปท่านผู้ชม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เห็นยังบ่ได้อยากเก็บเด้นี่ อืม ว้ายอุ้ยอุ้ยหันมาพี่ เร็ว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  หันมาเร็วเร็วพี่พี่ป้าป้า ห้วย คานแล้วบ่เดี๋ยวนี้ บ่ คานแล้ว คานแล้วบ่ หันมาพี่ หันมาพี่เร็วเร็ว หันมา
บ่เปื่อยนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไปบ่ออกหน้าบ่ มื้ออื่นจะออกหน้าเนาะ มื้ออื่นพามันออกเลยยายรวย ออกบดมือออกแต่เช้า เดี๋ยวก็จะไปงานบุญหมด เนาะ ออกหน้าเนาะมื้ออื่นเด้อ
มือผัดตอนเพลนทั้งเพลนอีกว่า
เพนก็แต่งอยู่นะนี่เขาก็เฮ็ดอยู่นะ เบิ่งแหน่พี่น้อง
คนอยู่หน้าหมดนะ
เตรียมคาน คานแนวใดคานแนวนั้นบ่ เออ คานแนวนั้นบ่ ฮะ คานบัดนักหัว คานบ่ไปซ้ำ ลื่นผ้าห่มวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ห่วย
ตุ้ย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 แม่บ่ได้ไปย่างดอก
อากาศก็ร้อนพี่น้อง ฝนก็บ่ตก
เขาก็บ่ได้กิน
แท้จริงมื้อนี้ก็มืดฝนอยู่เดะบ่ตก มืดฝนฝนบ่ตก
คันเข้าห้องแอร์แล้วมันมันสิเป็นหวัดนะจมูกไหล
นั่นแล้วมันปรับอากาศบ่ทันกลางเว็นเพราะอากาศร้อน
รีบเขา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 ก็ออกทำกันเลย
กลางคืนเพราะว่า พาเข้าห้องแอร์ บ่มื้อใดร้อนก็ อยู่ห้องแอร์ ปรับเปลี่ยนบ่ทันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนไปอยู่ห้องแอร์มันพัดหนาว ออกมาข้างนอกพัดร้อน
เขาบ่สบายก็เลยนอนในนี้นี่ บ่ได้เข้านอนในแล้ว มันโล่ง
ก็เลย เป็นหวัดเป็นไข้บ่ ฮะ เอาเอาเอา เอาไล่จับเร็วๆ เออมามา คานมา
อ่ะคานไปลูกคานไปลูกคานไปลูก
ไม่ได้เจอกันสามวันท่านผู้ชม
คานไปลูกคานไป
เออ เร็วๆมาพี่เร็วๆอืม เริ่มอยากเว้าเลยแต่เว้าบ่ รู้เรื่อง เอามา อืม มามาเร็ว
ชงนมให้มันก็
ๆมาเร็วๆอิหยัง อาคานมาคานมา คานมา อืมแนมหาผู้นั้นผู้นี้ พุ่น เร็วๆ มานี้ มานี้ อิหยัง เฮ็ดหยังหื ว่า หิวนมบ่นี่ เขาเฮ็ดกินหยังยายรวย
ลูกชิ้น
เออ อยู่พุ่นก็ เขากำลังทำกับข้าว ไปไป มาเร็วๆ ไม่เอา อันนี้เอา ได้ใส่เป็ดเต้นจะได้ หื
มันอยู่ในห้องมันเป็นบ่
บ่ อันนี้อ่ะ เอา คานมา คานมาเร็วๆ แต่ว่ากลางคืนน่ะนอนขว่ำเด้อพี่น้อง นอนแบบนี้น่ะนอนเมบอืม เนาะ ว่าแต่ให้นอนหงายความปั๊บโลด นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี สบายดี เร็วๆ สบายดีเร็วๆ มา เร็วๆ เอาลูกมาเร็วๆ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
ว่า อุ้ย มา สิไปใช้กันให้นั่งแล้วมันสิอยากนั่งเด้ อยากลุกอยากย่างนั่น เอาย่างเลยไหม เอาย่าง เอาย่าง ย่างจะ ย่าง <laughs> เอ้ย เอ้ย อะย่าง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 เห็นยายรวยส่งนม ย่าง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 